ศาลจังหวัดกันตาลของกัมพูชาตัดสินจำคุกหญิงชาวฟิลิปปินส์รวม สิบสาม คน ในฐานความผิดทำการค้ามนุษย์ด้วยการอุ้มบุญ โทษจำคุก สี่ ปี แต่รอลงอาญา สอง ปี ศาลระบุว่ามีหลักฐานหนักแน่นเพียงพอที่แสดงให้เห็นว่าหญิงเหล่านี้ตั้งใจจะมีบุตรเพื่อขายให้กับบุคคลที่สามแลกกับเงิน ซึ่งถือเป็นการค้ามนุษย์ โดยทั้งหมดจะยังไม่ต้องโทษจำคุกจนกว่าจะถึงกำหนดคลอด และไม่มีรายละเอียดว่าจะมีการดูแลทารกอย่างไร คดีนี้สร้างความประหลาดใจอย่างมาก เนื่องจากเป็นชาวต่างชาติมาอุ้มบุญในต่างแดน ขณะที่ส่วนใหญ่จะเป็นการอุ้มบุญโดยคนในประเทศ เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวหญิงเหล่านี้ หลังจากบุกค้นบ้านพักใกล้กรุงพนมเปญเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน และเข้าสู่การพิจารณาของศาลเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมา นอกจากนี้มีหญิงชาวเวียดนาม สี่ คน และชาวฟิลิปปินส์อีก เจ็ด คน ถูกจับกุมเช่นกัน แต่ถูกส่งกลับประเทศในภายหลัง เนื่องจากไม่ได้ตั้งครรภ์ ขณะที่มีหญิงชาวกัมพูชาคนหนึ่ง ถูกจำคุก สอง เดือน หนึ่ง วัน ในข้อหาร่วมขบวนการจัดหาอาหารให้หญิงอุ้มบุญ สถานทูตฟิลิปปินส์ประจำกัมพูชาออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม ยืนยันว่าจะให้ความร่วมมือในกระบวนการสอบสวน และช่วยเหลือชาวฟิลิปปินส์ตามความต้องการ เบื้องต้นทราบว่าหญิงชาวฟิลิปปินส์ ยี่สิบ คนถูกชักชวนให้สมัครงานบนโลกออนไลน์ โดยบุคคลหนึ่งซึ่งยังไม่สามารถระบุตัวตนได้อย่างชัดเจน เขาได้ใช้ชื่อปลอมจัดการให้ผู้หญิงเหล่านี้เดินทางไปยังประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ท้ายที่สุดได้ส่งพวกเธอไปที่กัมพูชา สถานทูตฟิลิปปินส์ระบุว่าจะร่วมมือกับกัมพูชาในการปราบปรามการค้ามนุษย์ข้ามชาติ เพื่อแก้ปัญหาในทุกรูปแบบ ปัจจุบันการอุ้มบุญถือเป็นเรื่องผิดกฎหมายในกัมพูชา แต่ก็ยังพบการกระทำลักษณะนี้อยู่ และเติบโตอย่างต่อเนื่องหลังจากประเทศไทยเข้มงวดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ด้วยการอุ้มบุญ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก กัมพูชาออกคำสั่งห้ามการอุ้มบุญในเชิงพาณิชย์ ทำให้ธุรกิจซึ่งเป็นที่นิยมของชาวออสเตรเลียและสหรัฐต้องยุติ แต่ยังมีรายงานการลักลอบกระทำดังกล่าว พบว่าคู่รักจากจีนต้องจ่ายเงินให้นายหน้าตั้งแต่ หนึ่งล้านสามแสน บาท ถึง สามล้านสี่แสน บาท เพื่อจัดหาหญิงชาวกัมพูชามาตั้งครรภ์ให้ ปี สองพันสิบเจ็ด พยาบาลชาวออสเตรเลียถูกจำคุก สิบแปด เดือน จากการเปิดคลินิกอุ้มบุญในกัมพูชา ปีถัดมาแม่อุ้มบุญ สามสิบสอง คน ถูกกล่าวหาว่าค้ามนุษย์ ก่อนที่จะได้รับการปล่อยตัว โดยมีเงื่อนไขว่าพวกเธอต้องเลี้ยงดูลูกเอง กว่า แปด ปีแล้วที่การอุ้มบุญถูกกำหนดให้เป็นเรื่องผิดกฎหมายในกัมพูชา แต่ยังพบขบวนการลักษณะนี้อยู่ และขยายสู่การอุ้มบุญข้ามแดน เช่นเดียวกับปัญหาอาชญากรรมออนไลน์
คิดถึงพ่อกับแม่ก็แบบว่ากลัวเราจะอายเพื่อนอะไร
ซึ่งประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังคงตกเป็นเป้าหมายของเรื่องนี้ ธรณินทร์เทพวงศ์ ไทย พี บี เอส รายงาน